สวัสดีค่ะ วันนี้สตังก็จะพามาเที่ยวตลาดของทะเลนะคะ เขายกทะเล อ่าวไทยมาไว้ที่จังหวัดยโสเลยนะคะ เพื่อที่ว่าคนยโสจะได้ซื้อของทะเลไปกินกันค่ะ นี่ค่ะอันนี้มาอันแรกก็จะเป็นกุ้งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเซตค่ะนี่เป็นเซตแซลมอนกับกุ้งนะคะ บอกเลยว่าคนเยอะมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหอยนางรมค่ะ โห มีหลายไซส์มากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้สตางค์ก็เดินมาดูค่ะ โห แซลมอนเยอะมากๆเลยนะคะ แถมหน้าตาน่ากินมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบดองนะคะ แซลมอนดองแล้วก็กุ้งดองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นของแห้งนะคะ ก็จะมีพวกปลาหมึกแห้ง มีพวกปลาทอดนะคะ แล้วก็มีขนมขบเคี้ยวนะคะ นี่ค่ะ อันนี้สตางค์ก็มาดูค่ะ บอกเลยว่าคนเดินเยอะมากๆเลยนะคะน้องสตางค์มองไปมองมา มีแต่ของหน้าตาน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหอยดองนะคะ นี่ค่ะ นี่หน้าตาน่ากินมากๆเลยนะคะ น้องสตางค์ก็เดินไปเรื่อยๆเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวกฝั่งอาหารทะเลแล้วก็พวกฝั่งของแห้งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกขนมค่ะ นี่ค่ะ อันนั้นก็จะเป็นฝั่งของทะเลนะคะ บอกเลยว่าคนมาเยอะมากๆเลย อันนี้ก็จะเป็นกุนเชียงนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คุณแม่ก็จะซื้อไปกินนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะมีปลาทอดด้วยค่ะ มีปลาหมึกแห้งนะคะ บอกเลยว่าน้องสตางค์เดินไปเดินไปมีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ น้องสตางค์เดินจนตาลายแล้ว อันนี้น้องสตางค์ก็มองเลือกๆดูนะคะ บอกเลยว่า ของทะเลแล้วก็อาหารนะคะ ก็เต็มมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปลาทูนะคะ อันนี้เขาจะขายเป็นทีละอันทีละอันค่ะ อันนี้ก็จะมีอันเล็กกับอันใหญ่ด้วยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้สตังก็เดินมาแถบนี้บ้างค่ะ เพื่อมาดูอาหารทะเลนะคะ นี่ค่ะ อันนี้สตังเจอเลย อันนี้ก็จะเป็นปูม้านะคะ ที่เขาแกะไว้แล้วค่ะ แถมไข่แน่นมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คุณแม่ก็มาเลือกดูปลาทูค่ะ อันนี้ก็จะเป็นฝั่งโซนกุ้งนะคะ นี่ค่ะบอกเลยว่ากุ้งมีหลายไซส์มากๆ แล้วก็มีหลายราคาด้วยนะคะ นี่ค่ะ มีแต่กุ้งตัวใหญ่ๆ แน่นๆค่ะ มีไข่พร้อมด้วยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้บอกเลยว่ากุ้งเยอะมากๆเลย คุณแม่ก็เลยจะมาเลือกกุ้งซื้อกุ้งบ้างนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คุณแม่เดินมาก็จะเป็นหมึกค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหมึกกระตอยนะคะ หมึกกระตอยทอดค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คุณแม่ก็เดินมาเรื่อยๆ ก็จะมาเจอกับปูม้าค่ะ ไข่แน่นๆเลยนะคะ อันนี้คุณแม่ก็มาเดินเลือกชมค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ปลากระเบนนะคะ อันนี้สตังก็ยังไม่เคยกินเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เขาเอาปลากระเบนมาขายนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวกปลาค่ะ พวกปลาต่างๆนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปูม้าค่ะ หน้าตาน่ากินมากๆเลย นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปูนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมยังไม่ตายเลยนะคะ คุณแม่ก็เลยมาเลือกซื้อกุ้งเอาไปย่างกินกันที่บ้านค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คุณแม่ก็เลือกแต่ตัวสดๆมาเลยนะคะ นี่ค่ะ มีหลายไซส์มากๆเลยนะคะ อันนี้คุณแม่ก็เลยเลือกมาเป็นแบบนี้ค่ะ เพื่อที่เราจะได้เอาไปกินที่บ้านอย่างอร่อยอร่อยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คุณแม่ก็เลือกเลือกหยิบหยิบใส่ๆเลยนะคะ นี่ค่ะ บอกเลยว่าของทะเลนะคะ ไม่ต้องถามเลยค่ะ มีเยอะมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ กุ้งเรียงเป็นแถบเลย นี่เห็นไหม หน้าตาน่ากินมากๆเลยนะคะ แถมช่วงนี้คนก็จะเริ่มเยอะแล้วค่ะ เพราะว่าเป็นวันแรกนะคะ นี่ค่ะ อันนี้น้องสตางค์ก็เดินดูทั่วๆเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คุณแม่ก็ คีบใกล้เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปชั่งกัน นี่ อันนี้คุณแม่ก็จะเอาไปซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ อันนี้คุณแม่ก็เดินไปเรื่อยๆเลยนะคะ เพื่อที่จะเอาไปชั่งค่ะ นี่ค่ะ อันนี้บอกเลยว่ามีกุ้งตัวเป็นๆด้วยนะคะ น้องสตางค์เกิดมา น้องสตางค์เพิ่งเคยเห็นค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นกุ้งตัวเป็นๆ แล้วก็กุ้งตัวที่ตายนะคะ น็อกน้ำแข็งค่ะ นี่ค่ะ น้องสตางค์ได้มาแล้วถุงหนึ่ง แล้วน้องสตางค์ก็จะไปเลือกหอยนะคะ วันนี้ก็จะมีหอยแครงด้วยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกุ้งตัวสดๆเลยนะคะ นี่ค่ะ น้องสตางค์ก็เดินไปเรื่อยๆเลย นี่ค่ะ คุณแม่ตามไม่ทันเลยนะคะ นี่ค่ะ น้องสตางค์ได้เดินมาฝั่งโซนหอยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหอยหวาน หอยแครงอินโด นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น หอยค่ะ อันนั้นก็จะเป็นหอยแครงนะคะ หอยมีขนค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหม บอกเลยว่าคนมาซื้อเยอะมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คุณแม่ก็จะไปซื้อนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหอยคุยค่ะ อันนี้สตังเดินมาดูนะคะ โห บอกเลยว่าเขาขายดีมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คุณแม่ก็มาเลือกค่ะ หอยแมลงภู่ นี่ค่ะ บอกเลยว่าหน้าตาน่ากินมากๆเลยนะคะ อันนี้คุณแม่ก็มาเดินดูปลาหมึกกันค่ะ นี่ค่ะ อันนี้มีปลาหมึกหลายไซส์มากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปลาหมึกนะคะ คุณแม่ก็เลยมาเดินเลือกดูกันค่ะ นี่ค่ะ อันนี้สตังค์ได้ของเต็มไม้เต็มมือกันแล้ว นี่น้องสตังค์ได้เยอะมากๆเลยนะคะ สามถุงค่ะ สำหรับคลิปนี้สตังค์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ค่ะ